เรารับบทบาทพ่นยานะครับ วันนี้พ่นยาฆ่าหญ้าครับผม เพื่อไม่ให้มันรก เพื่อให้ มันสะอาดครับผม วันนี้พ่นยาป่ามังคุดครับ พ่นยาฆ่าหญ้าครับผม เพื่อ สัญญามันรกเดี๋ยวมันไม่สะอาดครับผม วันนี้เหมือนเดิมครับผม อยู่กับน้อย ชัยเพชรครับผม ผู้ที่ไม่เคยกลัวอะไรครับชายอิสระนอนคนเดียวไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้น เราเร่งเครื่องแล้วครับเพื่อว่า ฟ้าฝนมืดมาแล้วครับ สวนผลไม้เรา รับจ้างพ่นยาวันนี้ครับผม ติดตามชมได้นะครับผม อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ให้พวกผมด้วย เพื่อจะมี มีชีวิตทำคลิปต่อไปครับ การพ่นยาเราเพื่อให้ ไม่ให้มันรกนะครับไม่ให้มันรก เพื่อให้มันสะอาดครับใต้โคนใต้อะไรให้มันสะอาดครับผม ว่า กันพวกว่า โรคแรงก็ไม่ดีครับใส่ปุ๋ยแล้วเจองูเจองูอะไรครับ เจอแมงงไม่งอดครับผม เราก็ต้องพ่นให้มัน ไม่ให้มันรกครับผม เหลือปาล์มคุดของพวกเราครับผม ตามติดชีวิตคนสวนนะครับวันนี้ อี พี นี้ครับพ่นยาป่ามังคุดครับผม โดยน้อยคนเดิมน้อยชลเพชร ชายอิสระครับ แม่ไม้ลูกแก่ก็ดีครับผม วันนี้ครับ นี่ครับผม ทำงานแข่งขันครับผม พ่นยาปิ้วปิ้วปิ้วเลยครับ ถ่ายทำวิดีโอไม่ทันเลย ไปดูคลิปนี้คอมเมนต์ด้วยนะครับคอมเมนต์ดีๆหน่อยนะครับ สวัสดีครับผมฝนตกแล้ว